ปดโทบ่ได้ปิกเตื้อของกินลำๆนักแต่นักว่า วันนี้กินดีอยู่เหนือปาก็คนมากินของกินลำๆแหมหนึ่งร้านที่งานฤดูหนาว กับร้านปาลานีก๋วยเตี๋ยวลุยสวน ร้านก๋วยเตี๋ยวลุยสวนต้นตำรับที่มาไก่จากจังหวัดนนทบุรี ชิ้นใหญ่เต็มคำราคาโดนใจชิ้นละสิบบาทต่ออันเนอะถูกเลยดีจิ้นบะเล่บะเล่นจะอีแม่กายไข่เอาสังคมมาเอากำไรแล้วไผ่มามาบอกเลยพลาดที่สุดก๋วยเตี๋ยวลุยสวนที่นี่เปิ้นมีไส้ให้เลือกนักขนาดเป็นซิบเป็นซาวไส้ตึงแซลมอน หมูสับ หมูยอ เห็ดหอมมึกหั่นยำหอยลาย ไส้กรอก โอ้ยสปะ ที่อู้มานี่ยังแบบมดเตื้อหนา ราคาดีจะอี้กระจัดเต็มไปเลยเจ้าน้องเอามาอย่างละหนึ่งหืมก๋วยเตี๋ยวลุยสวนที่จริงใจ แป้งบางไส้แน่นกุจิ้นคือพักแบบจัดเต็ม แล้วทีเด็ดเป็นอยู่ตรงนี้หนาน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ดสูตรลับสูตรเดียวมามีไผเหมือนเปิ้นมาเยือนเจียงใหม่ตึงเตื้อต้องมาลองเพื่อได้เนอที่งานฤดูหนาวเจียงใหม่จัดตรงหลังศาลากลางจังหวัดตั้งแต่วันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะอันเนอร์จะได้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกินดีอยู่เหนือเตอนะเจ้า ขอบคุณเจ้า